สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ tencave House of Toys ครับผม และนี่ก็คือ ZD Toys EP ที่ 45 ครับผมกับ Iron Man Mark ที่ 24 code name ที่ชื่อว่า Tank เจ้ารถถังนี่เลยครับกล่องนี้นะครับผม ตัวล่าสุดที่ออกมาจาก ZD Toys นะครับผม หลายๆคนก็เห็นจัดกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะคราวที่แล้วก็ 22 Hot Rod แล้วก็แทง 24 ที่มาพร้อมกันนะครับ 2 ตัวนี้เลย ตอนนี้ก็เริ่มมีคนถามหลายๆคนแล้วว่าตัวต่อไปจะคือตัวอะไรกันในกลุ่มนะครับ ZD Toys Thailand นะ ก็ยังไม่มีการ confirm ออกมาอยู่ดีนะครับผม แต่มันมีภาพหลุดออกมาแล้ว กับตัวที่ทุกคนรอคอยกันอยู่ครับผม Mark ที่ 44 กับเจ้า hulkbuster ตัวนี้เลยครับผมนะมี prototype ออกมาให้ดูตอนนั้นแล้วนี่ก็ลงสีให้ดูเรียบร้อยแล้วนะครับ1:10 hulkbuster ZD Toys Mark ที่ 44 ตัวเบิ่มเริ่มเลยนะครับ ลงมาสีก็เนี่ยแดงทองตามสไตล์ hulkbuster นะ แล้วรู้สึกว่ามันจะมีไฟนะครับ LED มาให้เลยกับ hulkbuster นะ ที่มือที่ Arc Reactor อะไรประมาณนี้นะครับผม และไฮไลท์ที่เจ๋งที่เซอร์ไพรส์และว้าวมากๆ นี่เลยครับ มันเอา Mark ที่ 43 ครับผมเข้าไปใส่ได้นะ เอาเข้าเอาออกได้ทั้งตัวเลยเจ๋งมากๆนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปว่าเขาจะเปิด pre-order กันเมื่อไหร่ ราคาเท่าไหร่ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ ใครอยากได้ก่อน ใครอยาก pre-order ก่อนอยากทราบข่าวก่อนครับ 2 เพจช่องทางเหมือนเดิมเลยครับ ZD Toys Thailand แล้วก็ BBKidult ครับตัวแทนจำหน่าย ZD Toys ของประเทศไทยนะครับ ไปติดตามกันไว้เลยทั้ง 2 เพจนี้จะได้ทราบข่าวก่อนได้ pre-order ก่อนได้เล่นก่อนเพื่อน เย้ มาดูที่หน้ากล่องก่อนเลยครับ Mark ที่ 24 นี่เลย Iron Man ภาคที่ 3 นะครับ กล่องมาสีดำเทา metallic เงาเงามานี่เลย หน้าตาคุ้นๆกันใช่ไหม ใช่แล้วมันมีฝาแฝดอยู่นั่นเองนะครับ เดี๋ยวตอนหลังเทียบให้ดูด้วยนะครับผม Iron Man ภาคที่ 3 นี่เลยหนึ่งในทีม Iron Legion House Party Protocol ฝั่งนี้ก็จะเป็นรูปนี้เลยแทงกำลังเบ่งกล้ามอยู่นะครับ ด้านหลังก็เหมือนเดิมหน้าหลังท่า pose part นะครับ มีมือมีไฟมีขาตั้งมาให้นะมอก็แล้วก็รายละเอียดเป็นภาษาอังกฤษรุ่นใหม่ครับ ฝาเป็นแม่เหล็กเหมือนเดิมโป๊ะเปิดออกมาเจอกับเจ้าแทงค์แล้วก็ถาดหลังครับกับ part เสริม ฟุฟ นี่เลย แน่มือมาเป็นสีทอง ตัดกับสีแบบ ฟ้าฟ้าแชมเปญเขียวๆอ่ะเออ นะสวยดีมือ เออ แล้วก็ไฟ 4 ชิ้นฐานเหมือนเดิม Iron Man ภาคที่ 3 ครับผม ออกจากกล่องมาเรียบร้อยครับผม1ต่อ10 Mark ที่ 24 ครับ ความสูงอยู่ที่ 18 เซนติเมตรเหมือนเดิมครับ วัสดุก็คือพลาสติก ABS แล้วก็มี PVC ผสมมาครับผม สีลงมาสวยเลยนะ เป็นเทาด้านๆนะครับ ตรงสีเข้มๆ แล้วก็ตรงสีเงินเงาๆ นี่เป็นแบบ metallic มีสีทองมานิดนึงนะตัวนี้ แล้วก็จะมีไอ้สีประหลาดๆที่แบบเขียวๆ อมฟ้าเนี่ย metallic แบบ turquoise หรอ มันเรียกว่าสีอะไรเนี่ยนะอยู่ในตามลายเส้นกล้ามเนื้อในจอยต่างๆนะซ่อนอยู่ ก็แปลกดีไอ้เจ้าแทงตัวนี้ ดูรายละเอียดกันใกล้ๆครับผมนี่เลย Arc Reactor กลมๆ ใหญ่ๆเลยนะครับผมแล้วก็เจ้าแทงนี่ก็จะมีแบบว่าชุดเกราะมันจะมีบ่าอยู่ตรงนี้ทำให้นี่เลยคออุ๊ฟเอ้ยหมุนได้รอบเฉย นี่ยกพ้นด้วย อ้าวซะงั้นเจ๋วเลยคอหมุนได้แบบนี้นี่แล้วก็ก้มหน้าเงยหน้านะครับ แล้วเห็นที่คอไหมตรงกลางอย่างที่บอกว่าสีตัวสีพิเศษนี้ก็ลงมาอยู่ใต้คอด้วยนะ ด้านหน้ากับด้านล่างนะด้านหลังเป็นสีเทาเข้มนะครับนะมันจะมีตรงเนี่ยอยู่ใต้อกตรงนี้นี่แล้วก็ใต้แขนตรงนี้หัวไหล่นะครับ แล้วมีตรงไหนมีแบบว่านิดๆaccent ใส่เข้ามาหน่อยๆ นะแล้วก็มีข้างหลังตรงนี้อีกนิดนึง นะครับไม่มีปีกนะตัวนี้ แล้วก็มีนี่ตรงหัวเข่าด้านข้าง ด้านในกับด้านนอก นี่แล้วเท้าแล้วก็ตรงข้างเท้าด้วยในกับนอกที่มีสีนะตัวนี้พิเศษออกมานะทำให้มันประหลาดกับเพื่อนเนี่ยแหละไอ้เรื่องสีนะครับอ่ะจุดขยับไหล่มีการเปิดนะครับฟึบฟึบ ดึงออกมาได้หมุนฟึบจอยแข็งแรงนี่สีทองฟึบข้อศอกงอได้นะครับผมแข็งแรงมือหมุนเปลี่ยนเล่นได้ลำตัวครับยืดจึ๊สได้นิดนึงเองนะ แล้วก็ ก้มได้หน่อยหนึ่งเอนหลังได้นิดนึงซ้ายขวาได้นิดนึงนะครับผม แต่แน่นแข็งแรงอยู่ที่ขาครับยืดได้นิดนึงปึ๊บปึ๊บ นะเตะนี่ ได้เกือบ180หน้าหลัง เพราะว่ามันไม่มีตัวที่มาบังตรงสะโพกตรงนี้นะครับกางออกได้ ขนาดนี้ฟึบเข่างอได้นี่สวยๆเลยนะโชว์สีทองฟึบ นี่ ฟุ่มเท้าก็ขยับได้นิดนึงนะครับผมนะก็จัดท่าโพสได้พอสมควรเลยตัวนี้นะครับกับเจ้าแทงค์สำหรับ part ที่ให้มาเปลี่ยนครับก็ไม่ได้มีอะไรปกติเลยนะไฟกับขาตั้งแล้วก็มือ 3 คู่เป็นมือแบนะก็ปล่อยพลังมีคู่เดียวที่เสียบไฟได้กัน 2 อันเป็น repulsor ก็นะตามนี้เข้าใจกันอยู่แล้วไม่ต้องเปลี่ยนให้ดูแล้วกัน คราวนี้นึกออกหรือยังว่าฝาแฝดของเจ้าแทงค์มันคือใคร นี่เลยเดี๋ยวไปหยิบลงมาให้ดูครับ ฝาแฝดของเจ้าแทงก็คือนี่เลย Mark ที่ 17 Heartbreaker นั่นเองนะครับผมนี่เลยคู่แฝดอีกหนึ่งคู่ ก็คือ body ตัวเดียวกันเลย แต่คนละสีแค่นั้นเองนะครับ Heartbreaker กับ Tank 17 กับ 24 นะครับ ZD Toys ก็เลยปล่อยออกมาแล้ว 24 ง่ายๆ เพราะว่ามีโมของเจ้า Heartbreaker อยู่แล้วนะครับผม ด้านหลังครับนี่เลยนะ อย่างที่เห็นเหมือนกันเป๊ะๆครับ 2 ตัวนี้นะครับ อ่ะ นี่เลยครับ Mark ที่ 24 เจ้าแท้งอยู่ในตู้ Hall of Armor และสีก็จะแอบกลืนๆนะ พวกดำๆเทาๆเพราะตู้ Hall มันสีเทาใช่ไหมเออแต่เปิดไฟมาก็ถือว่าโอเค มันจะต่างกับพวกเนี้ยนะชุดแดงชุดทองมันก็จะเด่นหน่อย อันนี้ก็จะแบบ หายหายไปนิดนึง เอาละครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึง EP ที่ 45 แล้วนะ ทั้ง Iron Man War Machine Deadpool Wolverine Spider-Man Ultraman นู่นนั่นนี่เต็มไปหมดเลยจาก ZD Toys นะครับผม นี่ก็เริ่มมาลามมาแถวที่ 4 แล้ว เป็นตัวที่ 23 นะ เกิดนับ Iron Man อย่างเดียวนะครับผมนี่เลยนะก็รอต่อไปอย่างที่บอกครับ น่าจะเป็น Hulkbuster Mark ที่ 44 นี่แหละ แต่ตัวอื่นก็ยังมีออกมานะ ก็ไล่เก็บกันครับ ใครยังขาดตัวไหนยังไม่ได้ตัวไหนก็ไปจัดกันนะ ที่ 2 เพจนี้เลยที่บอก ZD Toys Thailand แล้วก็ BBKidult นะครับ EP ต่อไปที่ช่องนี้จะได้ดูนี่เลย อย่างที่บอกคราวที่แล้ว เอาออกมาตากแดดตากลมรอแล้วกับ Mark ที่ 42 Reproduction ใหม่ สีไม่เดียวแล้วนะทำมาเดี๋ยวรอดู EP หน้ารอดูซิว่าทิ้งไว้สักพักจะเป็นยังไงนะครับ กับ Mark ที่ 42 ตัวนี้ก็รอติดตามชมกันได้เลย ไปละวันนี้ peace.